ถอดรหัสเลขยามนำโชคประจำวันที่ 1 มีนาคม 2567 ครับ
สำหรับพี่ๆน้องๆที่ต้องการเข้ากลุ่มเฮฮาภาษาหวยนะครับค่าสมัครสมาชิกเพียงแค่ 555 บาท ตลอดชีพเลยนะครับสิทธิประโยชน์ของท่านที่จะได้นะครับ 1. เลขเด่นประจำวัน 2. เลขปิงปอง 3. เลขสูตรนำโชค 4. รับสิทธิ์ในการตีเลขจากความฝันนะครับพี่ๆสามารถโอนค่าสมาชิกมาที่ QR code นี้ได้เลยนะครับธนาคาร SCB ครับหรือว่าไทยพาณิชย์นั่นเองนะครับหลังจากโอนแล้วสามารถแอดไลน์หมอแมนมาได้โดยตรงนะครับโดยที่ ID Line นั้นเป็นเบอร์โทรนะครับแต่อย่าไปคลิกที่ช่องหมายเลขโทรศัพท์นะครับให้คลิกที่ช่อง ID นะครับแล้วกรอกเบอร์โทรลงไปนะครับหลังจากแอดมาแล้วนะครับพี่ๆส่งสลิปมาได้เลยนะครับแล้วแจ้งว่าขอเข้ากลุ่มเดี๋ยวหมอแมนจะส่งลิงก์ให้เข้ากลุ่มครับแล้วพบกันในกลุ่มนะครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับ ก็อยู่กับผมอาจารย์แมนพลังเลขหรือว่าหมอแมนนั่นเองนะครับ วันนี้ถอดรหัสเลขยามนำโชคครับ ประจำวันที่ 1 มีนาคม 2567 นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ในรอบที่แล้วงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 67 ที่ผ่านมานะครับ ตรวจการบ้านกัน สักหน่อยหนึ่ง <laughs> นะครับ วันนี้หมอแมนไม่ได้ทำคลิปตรวจการบ้านต่างหากนะครับ เพราะว่าเลขมันเข้าน้อยนะในงวดนี้นะครับ เลขมันเข้าน้อยครับ มันเข้าไปแค่เลขราศีเนี่ย ก็คือเข้าราศีเมษนะครับ ราศีเมษเนี่ยเข้าไปในส่วนของเลข 95 นะ ก็เป็นด้านบนนะครับ 2 ตัวด้านบน แล้วก็เข้าไปในส่วนของเลขดาวเด่น 43 อันนี้เป็น 2 ตัว เขาเรียกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาล2ตัวท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ในส่วนของเลขยามนำโชคเนี่ยนะครับ ก็มาตามมาตรฐานที่ว่าอย่างน้อยต้องมา 1 ตัว นั่นก็คือ 4 นะฮะ <laughs> 2 ตัวด้านล่างมา 43 นะฮะ เลขยามนำโชคคราวที่แล้วหมอแมนให้ไปคือ 6142 นะครับ ให้ไปทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ก็รักพี่เสียดายน้อง นะ ปรากฏว่ามาเลขดาวย้าย นั่นก็คือดาวพุธนะครับ ที่หมอแมนเลือกไปเนาะ ก็คือดาวพุธเนี่ย เป็นเทวีโชคนะครับ ก็มาจริงๆเห็นไหมอย่างที่บอกไปเนาะหลายๆครั้งที่ว่าทำไมถึงไม่ค่อยเลือกดาวจันทร์เนี่ยเวลา คือเขาย้ายตลอด แล้วก็เป็น คือมันไม่ค่อย impact อะนะครับ แต่รอบที่แล้วเนี่ยที่เลือกดาวจันทร์มาให้ด้วยเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นมหาจักรนะครับ ปรากฏว่าก็ไม่มาเห็นไหม ไงโดนสับขาหลอกไปอีก <laughs> ปรากฏว่ามาเลข4เลขเดียวนะครับ แล้วในส่วนของ 95เนี่ยมันเป็นเลขแผงเนาะ อย่าง6เนี่ยแผงเป็น9ใช่ไหมแล้วก็2เนี่ยแผงเป็น5นะครับ ก็เราไม่พูดถึงแล้วกันว่าเดี๋ยวถ้าเลขแผงมันก็จะเยอะนะครับ เอาเป็นว่าเลขยามนำโชคเนี่ยก็ยังมา1ตัวอย่างน้อยเห็นไหม อย่างน้อย1ตัวนะครับก็ยังมานะฮะมาให้เห็นแทบจะทุกงวดเลยมั้งนะครับ1ตัว นะครับก็ อันนี้ไม่รู้นะอันนี้เผื่อใครที่แบบว่า ได้เลขยามไป นะครับแล้วเอาเลขยามทั้ง3ตัวนี้ลองไปเป็นแบบเป็นนักกีฬาเนาะ ไปเป็นนักวิ่งอ่ะ <laughs> ก็อาจจะลองดูก็ได้นะครับนะก็แล้วแต่นะครับ คราวนี้นะครับในส่วนของเลขที่มันเข้าไปนะก็มีแค่นั้นนะครับงวดนี้มันก็เข้าน้อยจริงๆอ่ะนะแมนก็พูดกันตามตรงว่ามันเข้าน้อยนะครับงวดที่ผ่านๆมางวดไหนมันเข้าเยอะเนี่ยนะ 3-4 ราศี 2-3 วันเกิดเนี่ยก็ถือว่าเข้าเยอะใช่ไหมในรอบนี้วันเกิดหลุดนะครับแล้วก็ เลขราศีเข้า1ราศีนะครับก็คือราศี เมษนะครับ ราศีเมษนะครับส่วนอันอื่นเนี่ยมันเฉียดนะเฉียดเยอะใครที่ซื้อแบบตามราศีตัวเองจะรู้นะ เฉียดเยอะนะครับ เรามาเริ่มกันใหม่ดีกว่านะครับความหวังมีเสมอนะฮะแต่ขออย่างเดียวเราเล่นหวยอย่าให้หวยเล่นเรานะครับเราต้อง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในรูปแบบของ มองด้วยความเป็นความบันเทิงนะครับนะด้วยความที่ว่าเรา บริหารจัดการได้อย่าไปทุ่มเทมากนะครับ เราเข้าสู่เนื้อหาของเราวันนี้ถอดรหัสเลขยามนำโชคครับในวันที่1มีนาคม2567ครับวันนั้นตรงกับวันศุกร์อีกแล้วนะครับวันศุกร์อีกแล้วนะครับนะหมอแมนรอบที่แล้วก็ตรงกับวันศุกร์นะครับหมอแมนชอบเลข6นะเพราะว่า6เนี่ยมันได้เป็นทั้งเทวีโชคเลยนะครับแล้วก็อยู่กับคู่มิตรคือดาวอังคารนะอยู่ในกัมมะดวงเมืองก็กล่าวว่าเฮ้ยมันน่าจะมาเว้ย ไม่มานะครับ นะไป แหมไปมาเนี่ย95ก็คือว่าเป็นเลขของดาวพระเกตที่ยกย้ายออกจากดาวพฤหัสบดีนะครับแต่ว่าดาวพระเกตเนี่ยที่เขาจะยกย้ายเนี่ย เขายังไม่ย้ายช่วง ก่อนวันที่16นะแต่ดาวมาก่อนนะ นะครับเพราะถ้าเกิดว่าถ้าเอาตามดาวย้ายจริงๆเนี่ยมันก็คือเนี่ยช่วงนี้นะครับ ก็คือช่วง ดาวพระเกตเนี่ยจะย้ายออกจากราศีเมษก็คือในวันที่25กุมภาพันธ์นะครับปรากฏว่าเลข9เขามาล่วงหน้าเลยนะครับนะเราสงสัยจะถีบแรงไปหน่อย นะคราวนี้เรามาดูในวันที่1นะครับตรงกับวันศุกร์นะครับวันศุกร์เนี่ยก็คือเลข6นะยืนพื้นไว้ก่อนเลยนะถ้าใครจะแผลงก็แผลงเป็นเลข9นะครับคราวนี้ดาวศุกร์เลข6นะครับในยามที่สลากออกเช่นเคยนะครับ ถ้าออกวันศุกร์ ยามที่สลากออกก็ออกเป็นยามอาทิตย์ครับเป็นยามอาทิตย์ตัวกลางครับนะคราวที่แล้วเนี่ยนะอาทิตย์ก็ไม่มาให้เห็นเลยนะครับแต่ว่าคราวนี้ เราก็ต้องว่ากันตามหลักการก่อนนะว่าตามหลักการก่อนว่ายามเนี่ยมันตกยามอาทิตย์ตัวกลางครับ ก็ยึดถือเลข1ไว้ก่อนนะครับใครจะแผลงให้แผลงเป็น7นะครับ คราวนี้ครับ ดาวย้ายนะคราวนี้นะได้พูดถึงนะครับ ดาวย้ายที่ย้ายใกล้วันสลากออกมากที่สุดนะครับแน่นอนครับถ้าพูดกันถึงดาวใหญ่ดาวที่มี Impact นะครับที่ไม่ใช่ดาวจันทร์นะ ก็จะ ต้องว่ากันที่ดาวดวงนี้ครับก็คือดาวพระเกต นะครับยกย้ายวันที่25กุมภาพันธ์ นะย้ายที่25กุมภาพันธ์หลังจากพระเกตย้ายเนี่ยดาวอื่นๆไม่มีดาวไหนย้าย นอกจาก ดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์นะย้ายแล้วพอถึงต้นเดือนมีนาคมเนี่ยวันที่3เนี่ยดาวพุธยกย้ายเข้าราศีมีนนะครับตรงเนี้ยเอาจริงๆนะก็เกิดแบบมีภาวะเสียวสันหลังกันเหมือนกันนะเพราะโดยปกติตามหลักการไหมก็จะเอาย้ายดาวที่ย้ายก่อนสลากออกเนี่ยมาเล่นนะครับเลขยามงวดนี้มันก็จะได้619คราวนี้อย่างคราวที่แล้วเนี่ยเลข9ยังไม่ย้ายแต่ว่าเลข9มาเฉยเลยนะครับนะมันมาก่อนนะ คราวนี้หมอแมนจะบอกให้เป็นข้อมูลแล้วกันนะสำหรับเพื่อนๆที่มีงบประมาณนะมีทุนทรัพย์ที่จะบริหารจัดการเนี่ยถ้าท่านอยากจะติดไว้สักเลขหนึ่งนอกจาก619ก็ให้ท่านติดเลข4เอาไว้ด้วย เพราะว่าเลข4เนี่ยดาวพุธเนี่ยเขายกย้ายวันที่3มีนาคม เวลา 11:55 น.ย้ายหลังจากสลากออกไปแล้ว2วัน นะ 2-3 วันเนี่ย ถ้าท่านคิดว่าเอ้ยอยากจะกันเอาไว้ นะมีทุนทรัพย์ มากเพียงพอที่จะบริหารจัดการได้ ท่านก็ลองติดเลข4เอาไว้ด้วย สำหรับท่านที่บอกว่าอยากได้แค่3ตัว ก็จัดไป619นะเอาอย่างนี้นะง่ายๆเลขดาวย้ายยังไงมันต้องเป็นเลข9อยู่แล้วนะครับวันนั้นถามว่าดาวจันทร์เนี่ย มีอิทธิพลอะไรไหมดาวจันทร์เนี่ยเขาสถิตอยู่ที่ราศีตุล นะครับสถิตอยู่ที่ราศีตุลแล้วก็ยาวคาบเกี่ยวไปจนถึงวันที่2เนี่ยก็ย้ายนะครับได้ตำแหน่งเป็นจุลจักรนะครับแต่คราวนี้หมอแมนเข็ดแล้วเพราะว่าขนาดเป็นมหาจักรก็ยังไม่มาให้เห็นเลย นะคราวนี้เป็นจุลจักรจะมาได้ไง <laughs> นะก็เลยตัดดาวจันทร์ทิ้งพูดง่ายๆนะตัดดาวจันทร์ทิ้งนะครับก็เลือก619แต่ถ้าใครนะอยากจะได้ดาวที่ย้ายใกล้วันสลากออกอีกดวงหนึ่งนะครับก็ติดเลข4เอาไว้นะครับนะก็ เอาเป็นว่าเข้าใจกันง่ายๆตามนี้สำหรับคนมีทุนทรัพย์หรืออยากจะลุ้นแค่3ตัวก็ตามดุลพินิจของท่านไม่มีใครมาห้ามได้นะครับ สรุปว่าถอดรหัสเลขยามนำโชคประจำวันที่1มีนาคม2567ในงวดนี้ครับหมอแมนเลือกเป็น619นะครับ619 ถ้าท่านจะแผลงเนี่ยก็แผลงตามนี้หมอแมนจะแผลงเนี่ยให้6เนี่ยแผลงเป็น4และแผลงเป็น9นะครับ นะเพราะว่า6แผลงเป็น4เนี่ย ศุกร์กับพุธเนี่ยเป็นคู่ธาตุน้ำแผลงตามหลักการคู่ธาตุนะครับส่วน9ที่6ที่แผงเป็น9เนี่ยคือหลักการการเขียนคล้ายเฉยๆนะครับเซียนหวยชอบกันแต่ก็ได้ผลมานักต่อนักแหละ <laughs> นะฮะแล้วก็1เนี่ยแผงเป็น7นะครับส่วนเลข9เนี่ย แผงเป็น6นะแต่อีกชั้นหนึ่งอ่ะถ้าใคร เผื่ออยากจะแผงต่อนะครับก็สามารถแผงเป็น0ได้นะครับ แต่สำหรับหมอแมนนะถ้าเลข9เนี่ยเอาแผงเป็น6อย่างเดียวพอนะเดี๋ยวมันจะเยอะนะครับเอาประมาณนี้นะครับนี่คือถอดรหัสเลขยามนำโชคนะครับคลิปตัวเลขคลิปแรกของงวดนะฮะหากท่านชื่นชอบและเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอแมนด้วยนะครับท่านที่ต้องการจะเข้ากลุ่มนะครับสมัครสมาชิกอะไรต่างๆนะครับก็มีรายละเอียดบอกไว้ในคลิปเก่าๆท่านลอง search หาดูนะครับวิธีเข้าก็ง่ายดายนะครับไม่ยากเลย เอาครับขอให้ทุกท่านเนี่ยเฮงๆรวยๆนะครับขอบคุณที่ติดตามกันมาแล้วเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ